สวัสดีครับ ผมการและช่อง prampram video นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้า Corvette Stingray แต่ไม่ใช่ Corvette ธรรมดานะ เป็นงานจาก Hollywood Rides เลยนะครับ เขาได้เอาเจ้า Corvette Stingray คันนี้มา match คู่กับตัวละครที่พูดได้ว่าเป็นอาชญากรในตำนาน ตัวร้ายวิปริตที่เป็นคู่ปรับของแบทแมนที่ทุกคนรู้จักกันดีแน่นอนกับ Joker เอาล่ะครับที่ด้านหน้ากล่องนะครับ เขาเขียนไว้ว่า The Joker สองพันเก้า Chevy Corvette Stingray ซึ่งเซตนี้ก็จะมีอีก คู่หนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ เป็น Corvette Stingray เหมือนกันนะครับ แต่เป็นปีที่เล็กกว่าก็คือ หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ กับ จับคู่กับ Harley Quinn ตามเก็บสะสมให้ครบทั้ง สองเซตได้ที่ Papa Toy Super ได้เลยนะครับ มาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ไป Easy Protect Easy Protect จะช่วยให้รถโมเดลของคุณมีความเงางาม ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นงาน figure หรือของสะสมอื่น ๆ ที่คุณรักแค่ฉีด ฉีด ฉีด และเช็ดเบา ๆ จนแห้งเพียงเท่านี้ หรือจะเช็ดอีกกี่ครั้งก็ได้ตามต้องการ ความเงาที่คุณเพิ่งบรรเลง Easy Protect ลงไป จะช่วยดึงสีของของสะสมที่คุณรักให้ดูน่าหลงใหล จมอยู่ในภวังค์ความเงาสดใสนี้ สนใจสั่งซื้อ E-Tech Pro C Easy Protect Easy Protect ได้ที่ Papa Toy Super ได้เลย หรือจะติดต่อผ่าน prampram video ก็ได้ แถมผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยนะ ทุกคนคิดว่าไงครับ ผมพยายามทำความเข้าใจที่เขาเอา Corvette Stingray คันนี้มา match กับเจ้าตัว Joker ตัวนี้นะครับ อ่ะ ลองดูที่ตัวสีของรถนะ อันนี้ผมคิดเองนะ ถูกผิดไม่รู้เหมือนกัน ลองดูที่หน้ารถตรงช่องกระจังนะ จะคาดด้วยสีแดง อย่างนี้ที่ด้านหน้าของรถเป็นสีขาว ลำตัวของตัวรถเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเขียว หลังคาก็สีเขียวเหมือนกันเป็นเขียวด้านนะครับ ก็รวมๆแล้วเป็นชุดสีที่ดึงเอาเอกลักษณ์ของ Joker ออกมานั่นเอง รวมถึงรูปร่างของ Corvette Stingray คันนี้ ก็จะดูออกเป็นเรียบร้อยเรียบร้อย เหมือนชุดที่ Joker ใส่ แต่แอบแฝงด้วย ดี เอ็น เอ ความแรงของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ฮ่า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 ก็ว่าไปนั่น อ่าที่ตัวเจ้า Joker เองนะครับ ก็เห็นนะ น่าจะเป็นเหล็กเลยแหละ ท่อนบนเนี่ยเป็นยางพลาสติกอ่อนนะ เห็นไหมขยับได้ อ่าไม่ใช่สิแค่แขนนะครับแค่แขนและเสื้อเป็นพลาสติกอ่อน เนี่ยครับเห็นไหม อ่า ทั้งลำตัวนะครับรวมถึงหัวก็จะเป็นเหล็กนั่นเองนะครับมีฐานมาให้ด้วยนะครับอ่ะ สวยงามครับกับชุด Hollywood Rides นะครับซื้อรถได้ figure ด้วยโอเคเรามาดูรถกันเลยครับ ไฟหน้าของตัวรถนะครับก็จะเป็นแนวตั้งนะครับเท่มากทรงไฟท้ายก็จะเป็นเหมือน บูมเมอแรงเออล้อก็จะเป็นล้อห้าก้านโครเมียมนะครับที่หลังคานะครับประมาณว่า มีเสากลางด้วยนะโอเคมาดูที่ห้องเครื่องกันเลย ในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับก็จะเปิดในลักษณะนี้นะครับก็คือจุดหมุนจะอยู่ที่ด้านหน้านั่นเองเปิดเข้ามาภายในนะครับก็จะเจอรายละเอียดของเครื่องยนต์สวยมากโอ้โห มีรายละเอียดของโช้คอัพนะครับทั้งสองฝั่งเลยสวยมากฝาวาล์วเครื่องยนต์ เป็นชิ้นดำกับโครเมียมตัดกันสวยดีนะครับโอเค ก็มาดูภายในอ๋อนี่กระจกนะครับกระจกมองข้าง เป็นดีไซน์ที่เฉียบมากประตูเปิดได้ในอ๋อนะครับเป็นประตูปีกนก ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย แสดงว่าเปิดประตูแล้วเปิดฝากระโปรงไม่ได้มันติดนะมันต้อง ปิดก่อนแล้วค่อย เปิดฝากระโปรงถึงจะเปิดประตูไปพร้อมๆกันกับการเปิดฝากระโปรงได้นะครับภายในนะครับก็จะเป็น อะไรที่สวยมาก detail แบบ สุดยอดเป็นรถสองที่นั่งนะครับพวงมาลัยซ้ายโอเค ด้านใต้ท้องรถนะครับก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับ แฟน Joker นะครับต้องมีเก็บสะสมไว้ให้ครบทั้งสองคันนั่นคือ Joker กับเฮลลี่ควีนนะครับสนใจสะสมรถโมเดลแบบนี้ติดต่อที่ Papa Toy Super หรือ prampram video ได้เลยนะครับคอมเมนต์คลิปนี้ถามกันมาเลยก็ได้นะครับไว้พบกันใหม่อีกครั้งสวัสดีครับ